เกมส์เสริมสวยพี่น้องเจ้าหญิงหิมะแบบเร่งด่วน เอลซ่า are you ready? ไปกันเลย แอนนา อ้าว ทั้งสองคนไปทะเลครับ กลับมา ทรงผมกับหน้าเปลี่ยนไปเลยครับ เราจะต้องมาเสริมสวยให้พวกเธอทั้งคู่ ให้กลับมางดงามดังเดิม โอ้ เอลซ่าเปลี่ยนไป ก่อนอื่นเลย ฉีดน้ำไปครับ ที่ผมให้ทั่ว ทั่วแล้วหรือยัง จากนั้นชโลมแชมพู ถูให้เกิดฟองให้ทั่ว ล้างน้ำออกนะครับ ใช้ไดร์เป่าผม เป่าให้แห้ง ผมเริ่มกลับมาสวยแล้วครับ จากนั้นจัดทรงผมให้เข้าที่ ตอนนี้หน้าของเอลซ่าเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ตาก็กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว คิ้วด้วย เอาละเรามาแต่งหน้าให้เอลซ่ากันเถอะ blush on ปัดแก้มให้ทั่วนะ เราลองเลือกทีละสีนะครับ ว่าสีไหนจะสวยเหมาะกับเอลซ่าของเรา จากนั้นทาลิปสติกให้เธอ สีม่วงเข้ม จากนั้นทาอายแชโดว์ให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้าง เปลี่ยนสีตาให้เธอ ถึงตาแอนนาบ้างครับ แอนนาโซไม่แพ้กันเลย สระผมให้เธอก่อนเลยนะครับ ล้างน้ำออกให้สะอาด เป่าผมให้แห้ง จัดทรงผมให้เรียบร้อย จากนั้นใช้เมคอัพรีมูเวอร์ เช็ดทำความสะอาด เครื่องสำอางที่เลอะเทอะออกไปนะครับ เริ่มจากปาก แก้ม รอบดวงตา ทั้งสองข้างเลยนะครับ คิ้วด้วย โอ้ กลับมาหน้าใสเหมือนเดิมแล้วครับ จากนั้นมาแต่งหน้าให้เธอ ทาบลัชออนที่แก้มทั้งสองข้างให้ทั่ว ค่อยๆทานะครับ ลิปสติกที่ปาก ชอบสีไหนครับ สีชมพูดีกว่าเนอะ จากนั้น ทาอายแชโดว์ ทาให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างเลยนะครับ เปลี่ยนคอนแทคเลนส์นะครับ คราวนี้เรามาเลือกชุดให้เจ้าหญิงเอลซ่าของเรา มีชุดสวยๆให้เลือกมากมายเลย รองเท้าก็ขาดไม่ได้นะครับ ใส่สร้อยคอให้เธอ จากนั้นนำต่างหูใส่เข้าไปเช่นกัน กระเป๋าถือแบบไหนเอ่ย สวยทุกแบบเลย ถึงคิวแอนนาบ้างครับ ชุดสวยไม่แพ้เอลซ่าเลย รองเท้าก็โดดเด่นไม่เบา สร้อยคอด้วยครับ อย่าลืมกระเป๋าล่ะ เรียบร้อยแล้วครับ เอลซ่าและแอนนา แต่งตัวสุดสวยพร้อมแล้ว ที่จะออกไปเที่ยวกับแฟนเขานะครับ Game Galaxy ขอขอบคุณที่รับชมครับ See you again Game Galaxy.